วันนี้นะครับ หนาแน่นมากจริงๆนะครับแล้วก็ผมเองเนี่ยผมคิดว่าผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้พวกเราเองเนี่ยบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ยอดนิยมกลุ่มใหม่นั่นก็คือกิฟฟารีนซูพรีเดิมไลน์นะครับคุณหมอมั่นครับแล้วก็สิ่งที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยเรียกว่าเป็นพระเอกของงานในงานนี้เลยนั่นก็คืออะไรครับ ปัญจะ ภูตะโอขอเสียงดังๆอีกครั้งคืออะไรครับ โอ้โหคุณหมอครับผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่อยู่ด้านหน้าผมนี้นะครับแล้วก็อยู่ด้านหลังโดยเฉพาะปัญจะ ภูตะเนี่ยคือนวัตกรรมที่เป็นไอเดียที่คุณหมอคิดขึ้นมาวันนี้พวกเราทุกคนก็เลยอยากจะให้คุณหมอได้เล่าถึงความน่าสนใจของสุดยอดสมุนไพร39ชนิดที่ชื่อปัญจะ ภูตะวันนี้ผมจะพูดน้อยๆและผมก็จะให้คุณหมอมั่นพูดเยอะๆแล้วกันนะครับ <laughs> เรียนเชิญคุณหมอเลยครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับรู้สึกว่ากลับเข้ามา อยู่ในครอบครัวนะครับนะฮะเพราะว่า กิฟฟารีนกับซูปิเดิมนะครับนะฮะก็มาจากรากเหง้าเดียวกันนั่นเองนะครับก็ดีใจที่จะได้มามีโอกาสมาแบ่งปันเรื่องราวกับพวกเราทุกๆคนนะครับวันนี้เนี่ยสมุนไพรเนี่ยคงไม่ใช่จำกัดอยู่เฉพาะเป็นเรื่องของชาวบ้านอีกต่อไปนะครับพวกเราทราบไหมครับว่า องค์การอนามัยโลกเนี่ยได้มีข้อกำหนดชัดเจน
เดี๋ยวผมส่งให้ เดี๋ยวผมส่งให้ครับ
นะครับให้ประเทศไทยเนี่ย
ได้ครับ
นะครับจะต้องดำเนินการภายใต้องค์กรของรัฐเพื่อที่จะผลักดันการใช้สมุนไพร นะครับนะแล้วก็ต้องมีการผลักดันให้เกิดกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกเพิ่มขึ้นนะครับจนปัจจุบันนี้เป็นกรมที่สมบูรณ์แบบแล้วก็มีการพัฒนานำเอาสมุนไพรตำรับต่างๆเนี่ยเข้ามาเพื่อบำบัด โรคนะครับนะฮะ มากกว่า 40-50 ตำรับแล้วก็จะเพิ่มเป็น100ตำรับภายในเร็วๆนี้ด้วยนะครับสมุนไพรเนี่ย มันมีฤทธิ์ไม่ได้รุนแรงนะครับ เราถึงต้องพยายามที่จะใช้ยาใช้สมุนไพรหลายๆชนิด นะครับในการที่จะเข้าไปช่วยป้องกันบำบัดโรคมะเร็ง เราไม่อยากจะใช้ชนิดเดียวนะครับอย่าง ผลิตภัณฑ์ เครื่องดื่มน้ำสมุนไพร 100% เนี่ยนะครับมันจะมีสารที่มีการวิจัยแล้วว่าสามารถ ต้านมะเร็งป้องกันการเติบโต ฆ่าเซลล์มะเร็งและป้องกันการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งได้ ถึง 11 ชนิดด้วยกัน หมอขอย้ำว่าทำไมเราต้องใช้หลายอย่างเพราะว่าการออกฤทธิ์น้อยๆเนี่ยจะทำให้มะเร็งไม่ดื้อยา แต่การฆ่าแบบเฉียบพลันเนี่ยเป็นการตายแบบอึกทึกครึกโครมจะทำให้มะเร็งนั้นตื่นตัวแล้วก็สร้างเกราะกำบังโดยการสร้างโปรตีนสื่อสารทำให้ลูกหลานมันดื้อต่อยาที่เคยฆ่าแม่มันไป แต่การที่มะเร็งเนี่ยฆ่าแบบเลือดเย็นนั่นเองนะครับค่อยๆฆ่าทีละน้อยไม่ทันป้องกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นภรรยาทั้งหลายเอาไปใช้ได้นะครับฆ่าทีละน้อยเนี่ยนะครับเขาจะไม่รู้ตัวนะครับ <laughs> สมุนไพร39 ชนิดเนี่ยนะครับมีที่มาที่ไปนะครับเราเริ่มต้นจาก คำจำกัดความของเขาก็คือว่าเป็นพืชจริงๆแล้วมันรวมถึงสัตว์ด้วยแต่หลักๆแล้วเนี่ยเราจะเน้นที่พืชมากกว่านะครับนะเป็นพืชที่มีคุณลักษณะพิเศษมีสรรพคุณเป็นยา ถูกนำมาใช้เพื่อบำบัดโรคป้องกันรักษาโรคเรื้อรัง ขอเน้นว่าเรื้อรังนะครับเป็นไส้ติ่งอักเสบไม่พึงใช้สมุนไพรนะครับควรไปหาหมอเพื่อผ่าตัด แต่ถ้าเป็นโรคเรื้อรังนะครับมะเร็งเบาหวานความดันโลหิตสูงอัมพฤกษ์อัมพาตโรคสมองเสื่อมเข่าเสื่อมทั้งหลายโรคอัลไซเมอร์โรคพาร์กินสันมือสั่นอะไรประมาณนี้นะครับ สมุนไพรมีส่วนในการช่วยครับ นะครับ อันนี้เราดูครับ สมุนไพรที่เรานำมานี้เนี่ย นะครับเราคัดกรองอ่านตำรานะครับทั้งตำราภาษาไทยทั้งตำราในยุโรปนะครับตำราของอายุรเวทของอินเดียแล้วก็ตำราแพทย์แผนจีนเพราะว่าสมุนไพรที่เรานำมานั้นน่ะมีหลากหลายนะครับทั้งสมุนไพรจีนสมุนไพรอินเดียสมุนไพรไทยรวมทั้งสมุนไพรในยุโรปด้วย นะครับรวมกันแล้วเนี่ยนะครับมันถึงจะออกมาเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็น14ชนิด สมุนไพรที่มี ฤทธิ์ร้อน6ชนิดนะครับฤทธิ์เย็นกลาง6ชนิดนะครับรวมกันแล้วนี่ทำไมต้องมีหลากหลาย ก็เพราะว่าขณะที่เรามีความผิดปกติเนี่ย เช่นคนที่กำลังตับอักเสบ จะทำให้ไตอ่อนแอไปด้วย ตับอักเสบหมายถึงตับร้อน นะครับก็ต้องมีสมุนไพรเย็นเพื่อลดการอักเสบขณะเดียวกันเนี่ยไตที่มีความเย็นก็คือความหมายก็คือไตกำลังอ่อนล้าไตกำลังอ่อนแรงก็ต้องการ สารพฤกษเคมีจากสมุนไพรเนี่ยในการมาฟื้นฟูให้ไตนั้นกลับมามีพละกำลังเหมือนเดิมนึกภาพออกนะครับ นั้นเนี่ยเราถึงจำเป็นจะต้องมีสมุนไพรที่มีฤทธิ์ออกหลากหลายครบถ้วนนะครับ ต่อไปนะครับ โรคเรื้อรังครับ โรคเรื้อรังเนี่ยฟังแล้วทุกคนต้องกลัวนะครับหมอขอบอกว่าต้องกลัวไว้เพราะว่ามันอยู่ใกล้ตัวมากไหมครับ โรคมะเร็งวันนี้ชุกชุมไหมครับ ชุกชุมมากนะครับความดันโลหิตสูงครับคือระเบิดเวลานะฮะมันจะระเบิดในสมองก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตมันไปตีบตันอยู่ในหลอดเลือดหัวใจในไตนะครับนะในตาก็จะเกิดตาบอดเกิดโรคหัวใจทั้งหลายตามมานั่นคือสิ่งที่เราจะต้องรู้ว่านี่คือโรควิถีชีวิต เกิดจากการไม่เสียสมดุล จากการกินอาหารไม่ถูกส่วน จากการได้รับมลภาวะจากน้ำจากอาหารจากการที่มีความเครียดสูงจากการที่ขาดการออกกำลังกาย มันก็จะส่งผลให้เราเนี่ยเกิดโรคเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งเบาหวานอ้วนความดันโลหิตสูงโรคหัวใจอัมพฤกษ์อัมพาตข้อเสื่อมเข่าเสื่อมนะครับรวมทั้งโรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศด้วย นะครับตำรับพิกัด ตรีผลาคือผลไม้ให้คุณ3อย่างนะครับก็คือมะขามป้อมสมอไทยสมอพิเภกนะครับ ทั้ง3อย่างนี้นี่นะครับเหมาะกับโรคที่เกิดขึ้นในทุกธาตุนะครับทุกธาตุก็คือทุกอวัยวะ ทุกฤดูกาล ทุกอายุครับเป็นตำรับที่ใช้ตั้งแต่โบราณทั้งไทยและอินเดียมีงานวิจัยสนับสนุนมากมายมีคุณสมบัติในการป้องกันและบำบัดโรคมะเร็งลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับหรือต้านเบาหวานนั่นเองป้องกันโรคในระบบทางเดินอาหารปกป้องตับปกป้องการติดเชื้อทั้งในช่องปากเยื่อบุลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่บำรุงประสาทคลายกังวลปลอดภัยมากนะครับ นะฮะในโบราณก็ใช้ในเรื่องของขับพิษนะครับช่วยย่อยดูดซึมอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับอันต่อมาคือพิกัดหรือตำรับ จตุพลาธิกะ เพิ่ม สมอเข้าไปอีกตัวหนึ่งคือสมอเทศ เพิ่มสรรพคุณเข้ามานะครับนะฮะการแก้ลมพิการแก้โรคตาบำรุงธาตุบำรุงร่างกายนั่นเองนะครับนะฮะผายธาตุก็คือรู้ถ่ายรู้ปิดก็คือ ในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยระบบการขับถ่ายถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับ นะฮะท้องผูกบ่อยๆสารพิษก็ไม่ถูกขับใช่หรือไม่ ชอบไหมครับที่ไม่ถ่าย3วันชอบป่ะไม่ชอบนะครับนะฮะ ท้องเสียบ่อยๆก็เสียแร่ธาตุเสียสารอาหารขาดสารอาหารเล็กๆที่เราไม่รู้อีกเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะทำให้เราเนี่ยนะครับอยู่ในระบบทางเดินอาหารที่ปลอดภัยไม่ท้องเสียไม่ท้องผูกเนี่ยจะทำให้เราสุขภาพแข็งแรงนะครับนี่ก็คือจุดเด่น อันต่อมานะครับก็คือพิกัดตรีสมอก็คือประกอบไปด้วยสมอทั้ง3อย่าง นะครับก็คือสมอไทยสมอพิเภกแล้วก็สมอเทศนะครับแก้เสมหะบำรุงธาตุแก้ไข้ คำว่าบำรุงธาตุในที่นี้ก็คือบำรุงเกี่ยวกับส่วนที่เป็น ส่วนประกอบของร่างกายทั้งหลายนะครับก็จะทำให้เราสุขภาพแข็งแรงขึ้นนั่นเอง อันต่อมาก็คือพิกัดตรีพิจักรนะครับก็คือประกอบไปด้วยลูกผักชีล้อมลูกจันทร์กานพลูสารพวกนี้เนี่ยนะครับจะมีสารที่มีการวิจัยแล้วว่าสารสำคัญอะไรบ้างและมีผลต่อร่างกายของคนเราอย่างไรบ้างนะครับนั้นสิ่งที่เรานำมาเนี่ยเป็นการประมวลเอาความรู้ของโบราณมาร่วมกับความรู้เทคโนโลยีของการแพทย์สมัยใหม่แล้วนำเอาข้อมูลทั้งหลายมาประมวลรวมกันเพื่อนำมาผลิตเป็นเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรตัวนี้ครับ จุดเด่นก็คือแก้ลมครับ ท้องอืด กินอาหารแล้วรู้สึกเลยว่ามันแน่นๆมันจุกเสียดมันรู้สึกมันไม่สบายท้องมันคลื่นไส้มีความสุขไหมครับ นี่แหละครับเห็นแล้วไหมครับว่าจริงๆแล้วโรคพวกนี้เนี่ยอย่างมากเราก็กินยาธาตุน้ำขาวใช่ไหม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมีการศึกษาว่าการกินยาธาตุกับไม่กินเนี่ยมีผลไม่ต่างกัน แต่ว่าเวลาเป็นทีไรต้องกินยาธาตุน้ำขาวใช่ไหม จริงๆแล้วอาการพวกนี้เนี่ยก็ผีบอกนิดหน่อยก็คือว่าดีไม่ดีก็กินไปก่อนแต่จริงๆแล้วมันก็จะดีขึ้นเองแต่ว่า ต้นเหตุอยู่ที่ไหน ต้นเหตุของท้องอืดอยู่ที่ไหนต้นเหตุของอาการจุกเสียดอยู่ที่ไหนไม่สบายท้องอยู่ที่ไหน เพราะมันไม่สมดุลของการขับเคลื่อนการเคลื่อนไหวของลำไส้การหลั่งกรดไม่สมดุลนะครับนะสิ่งไม่สมดุลทั้งหลายคือคำตอบของความทุกข์ทรมานของโรคร้ายต่างๆวันนี้เรากำลังจะมาทำให้ร่างกายของคนเราเนี่ยสมดุลครับเมื่อสมดุลแล้วทุกอย่างดีหมด นั่นคือคำตอบนะครับนั้นเนี่ยสมดุลดีที่สุดนะครับต่อมานะครับเราจะบอกว่าจุดเด่นเรื่อง สมุนไพรที่ออกฤทธิ์กันประสานกันอย่างสมดุล ทั้งฤทธิ์ร้อนฤทธิ์อุ่นฤทธิ์เย็นและฤทธิ์กลางนะครับสมุนไพรฤทธิ์ร้อนได้แก่เยอะแยะนะครับนะก็ มีเอกสารต่อไปค่อยๆศึกษานะครับนะ39 อย่างมันเยอะไป มันไม่เยอะไปแต่มันอาจจะเยอะในช่วงแรกที่เรายังไม่คุ้นเท่านั้นเองนะครับนะฤทธิ์อุ่นฤทธิ์เย็นฤทธิ์ทั้งหลาย ต่อไปครับเราใช้ทุกส่วนของสมุนไพร พวกเราดูนะครับ ตั้งแต่ รากและหัวขิงกระชายดำบัวหลวงพวกนี้เนี่ยเป็นรากและหัวต่อมาเราใช้ใบหรือทั้งต้นมาด้วยกันเช่นบัวบกเตยสะระแหน่หม่อนและหญ้าริ้นงูและพลูคาวนะครับใช้เปลือกต้นและเปลือกราก เนี่ยครับนี่ก็คือส่วนของสมุนไพรพวกเราทราบไหมครับว่าแต่ละส่วนมันจะมีสาร แต่ละกลุ่มออกฤทธิ์ต่างกัน ดังนั้นเนี่ยเราจะใช้ทั้งดอกทั้งต้นทั้งเมล็ด ทั้งรากทั้งเปลือกรวมกันหมดทุกอย่างในที่นี้เนี่ยมีครบทั้งสิ้นนะครับ จากนั้นเนี่ย มีครบรสครับ รสของสมุนไพรไทยเนี่ยมีทั้งหมด9อย่าง แต่รสที่เราไม่นำมาคือรสเบื่อเมาไม่เอาใช่ไหมครับ ชอบไหมครับ รสในที่นี้เนี่ย1รส อาจจะประกอบไปด้วยสารสำคัญ10อย่าง ดังนั้นเนี่ยเรามีรสทั้งหมดเนี่ย8รสด้วยกันครับตั้งแต่ รสฝาดรสหวานรสขมรสเผ็ดร้อนรสมันรสหอมเย็นรสเค็มและรสเปรี้ยวมีครบหมด ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ดื่มแล้วลองวิเคราะห์ดูว่ามันครบทุกรสหรือเปล่า นะครับเผ็ดร้อนอาจจะน้อยนิดนึงเพราะว่าเราเกรงว่าถ้าเผ็ดร้อนมากไปก็จะมีปัญหาเรื่องของการดื่มใช่ไหมโอเคดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีรสหวานแน่นอนเปรี้ยวแน่นอนขมแน่นอนเฝื่อนแน่นอนอีกเยอะแยะนะครับทั้งหมด8รสเรามาดูว่ารสเหล่านี้เนี่ยรสขม แก้น้ำดีบำรุงโลหิตนะครับมีตัวยาพวกแอนคาลอยด์เป็นหลักนะครับมีฤทธิ์ทาง เภสัชวิทยานะครับรสพวกนี้ได้แก่บัวบกเตยหอมเก๊กฮวยสมอไทยพวกนี้เคี้ยวแล้วจะขมๆนะครับอันต่อมาครับก็คือรสหวานครับทำให้ชุ่มชื่นบำรุงกำลังแก้ท้องอ่อนเพลีย นะครับมักจะมีตัวยาที่เรียกว่าไกลโคไซด์อยู่นะครับมีน้ำตาลเกาะเช่นซาโปนินต่างๆนะปรับสมดุลการทำงานของร่างกายนะครับได้แก่เกากี้เกากี้ทั้งหวานทั้งเปรี้ยวนะครับ นะแล้วก็มีหล่อหังก๊วยชะเอมเทศและเสกตีนะครับนั่นตัวอย่างอันต่อมาก็คือรสเปรี้ยว กัดเสมหะฟอกเลือด ระบายอุจจาระธาตุมีตัวยาเป็นกรดอินทรีย์แล้วก็ฟีโนลิกนะครับได้แก่มะขามป้อมสมอไทยกระเจี๊ยบแดงแปะตุ๊กเกากี้และเสียนจารสฝาด เป็นฝาดสมานนะครับนะฮะทำให้ลำไส้บีบตัวน้อยลงในคนที่ปวดท้องท้องมวนตลอดเวลาคนที่เป็นโรคลำไส้แปรปรวนเนี่ยเหมาะที่สุด เพราะว่ามันแปรปรวนแปลว่ามันมาไม่สนใจเวลาใช่ไหมครับ นะหลายคนเนี่ยเป็นนะครับอารมณ์ไม่ดีก็เป็น อารมณ์ดีก็เป็นนะครับนะหรือไมเกรนเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็คือยังไม่รู้สาเหตุอาจจะทราบว่ามันมีสารมาทำให้หลอดเลือดขยายตัวแล้วก็ปวดตุบๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นั่นก็คือไม่รู้สาเหตุเหมือนเดิมเราจะเห็นว่าโรคไม่รู้สาเหตุทั้งหลายก็คือโรคที่เกิดจากความไม่สมดุลของการทำงานของอวัยวะต่างๆนั่นเองและสมุนไพรเรามีสารสำคัญที่จะเข้าไปทำให้กระบวนการทำงานของอวัยวะทุกอย่างสมดุลกันหมดนั่นหมายถึงว่าคุณภาพชีวิตเราจะยกระดับขึ้นมาทันทีอาการต่างๆที่รบกวนอยู่นะครับความทุกข์ทรมานที่บั่นทอนชีวิตเราอยู่นั้นจะดีขึ้นเสมอเลย องค์การอนามัยโลกแนะนำให้เราได้พฤกษาเคมีจากธัญพืช นะครับ อย่างน้อยวันละ500กรัมหรือครึ่งกิโล หลายคนบอกผักผลไม้ happy มากเลยฉันกินแตงโมครึ่งโลสบายบือเลยทุเรียนครึ่งโล อย่า เขาจำกัดว่า ใน500เนี่ยเป็นผลไม้ห้ามเกิน200กรัมนะคะ เพราะฉะนั้นจะไปกินแตงโมครึ่งกิโลได้ไหม ไม่ได้ครับที่เหลือต้องเป็นผักใบหรือเป็นสมุนไพร นะครับนั่นหลายคนจะขี้โกงองค์การอนามัยโลก ฉันจะกินสับปะรดหวานๆฉ่ำๆสักครึ่งลูกก็ปาก็ไปครึ่งโลเพราะฉะนั้นองค์การอนามัยโลกแนะนำมาฉันทำตามแล้วไง ดีไหมครับ